แม่ไม่อาเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธาน,น,ธานสารสิ่งที่พ่อสางไว้จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหื่อยยากเพียงไงไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวางเหนือตั้งอยู่เลขที่467หมู่สตำบลวางเหนืออำเภอวางเหนือจังหวัดลำปางสังกัดสำนักง,งานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปางกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการมีบทบาทและหน้าที่ในการจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวังเหนือให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพและทั่วถึงมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น14คนภายใต้การบริหารงานของนายพนวุวัฒน์สืบเครือผู้บริหารสถานศึกษาสวัสดีครับผมนายพนวัฒนส์สืบเครือผู้บรการศูนย์สรรดด่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือได้มืการจัดการศึกษา ก็ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบนเส้นทางสายกลางสามหัวคือความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันภายใต้สองเงื่อนไขคือความรู้ได้แก่ความรอบข้อรอบรู้ระมัดระวังคู่คุณธรรมได้แก่ความซื่อสัตย์สุจริตขยนันอดทนสติปัญญาเป็นพื้นฐานยึดหลักการตัดสินใจในการบริง,งานสามด้านคือความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดี ย่่งให้เกิดความสมดุแลและพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมยึดหลักการพัฒนาสามศาสตร์ประกอบด้วยศาสตร์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาศาสตร์สาคนและศาสตร์พระราชามีการแบ่งปันเพื่อนำสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมที่สมดุลและพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือได้ดำเนินการจัดการสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังนี้ด้านที่ 1. บุคลากร 1. ผู้บริหารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวางเหนือได้ส่งเสริมให้จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551โดยมุ่งเน้นการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญมีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือจัดการศึกษาให้ประชาชนได้รับการศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิตและการศึกษาอาชีพ เพื่อมีงานทำอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพมีทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนผู้บริหารศูนย์ส่ง,งเสริมการเรียนรู้ระด,ดับอำเภอวางเหนือได้ส่งเสริมให้บุคลากร,กรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการจัดสรรทรัพยากรที่มีคุณค่าให้สอดคล้องกับ หลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บนรากฐานของจริยธรรมคุณธรรมและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมจากกระแสโรกาพิวัตมีการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้อันเห็นได้จากการนำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติจนทำให้เกิดผลประจักษ์ต่อบุคลากรผู้เรียนและสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันมีการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงด้วยศึกษาขั้นตอนและกระบวนการและทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้สามารถถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องเป็นอย่างดีเช่นในการดำเนินชีวิตส่วนตัวที่บ้าน มีการจัดการพื้นที่ในการใช้สอยอย่างคุ้มค่ามีการวางแผนในการจัดการชีวิตเป็นอย่างดีในด้านการทำงานมีการวางแผนในการดำเนินงานทุกครั้งทุกกิจกรรมรู้จักการเลือกใช้ทรัพยากรและการเลือกใช้คนให้เหมาะสมกับงานส่งผลให้งานที่ออกมาสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. ครูมีการจัดการเรียนสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและน้อมนำหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบรูรณาการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขตามหลักความพอประมาณหลักการมีเหตุผล และหลักคุมคุ้มกันการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนและการศึกษาตามแหล่งเรียนรู้เป็นการสร้างแรงจูงใจในการเรียนความอยากรู้อยากเห็นและความสนใจในการเรียนไปได้โดยง่ายทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม การใช้สื่อสังคมออนไลน์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในทางที่เหมาะสมเป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นการฝึกทักษะดังกล่าวยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนเปรียบเสมือนเป็นตัวกรองที่คอยช่วยให้ผู้เรียนสามารถแยกแยะข่าวสารหรือข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วให้รับรู้ได้อย่างมีคุณภาพเช่นแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอวางเหนือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตรสพกอ,อำเภอวางเหนือพวกหนองนาโมเดลบ้านจำตอง ศูนย์เรียนรู้หลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทานทองฟาร์มกลุ่มวิสาหกิจหอมฮักผ้าทอทุ่งฮีกลุ่มฮักทอโวกหนองนาโมเดลบ้านห้วยกันทาสุขใจฟาร์มกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ริมวังครูมีนวัตกรรมรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์การพัฒนาต่าง ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนส่งผลให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายมีเทคนิควิธีการในการเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้และการเสริมสร้างอุบนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ครูแกนนําได้ขยายผลหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษาด้วยนายพานุวัสสืบเครือผู้อำนวยการสูงส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอําเภอวังเหนือมอบหมายให้ครูแกนนํา ด้านการขยายผลการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในสถานศึกษาในฐานะศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาโดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้เรื่องขุมทรัพย์ความรู้เปิดประตูปัญญา 2. หนูเดือนเพื่อนดิน 3. หอมฮักรักทอ 4. บริหารจัดการชุมชน 5. เกษตรทฤษฎีใหม่ 3. ผู้เรียนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือได้ดำเนินการจัดทำแผนการลงทะเบียนการเรียนรู้สาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงของทุกคนจึงทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้นและปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมมีความรู้ความเข้าใจในหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอธิบายหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องซึ่งเห็นได้จากปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียงในการดำเนินชีวิตประจำวัน 4. คณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับ อำเภอวังเหนือให้ความสำคัญต่อบทบาทของคณะกรรมการในการสนับสนุนส่งเสริมร่วมคิดร่วมพัฒนาและร่วมสืบสารการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาโดยการจัดประชุมคณะกรรมการในการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาให้ความเห็นชอบในการอนุมัติแผนงานโครงการต่างๆตลอดจนการมีส่วนร่วมส่งเสริมการศึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งร่วมเสนอกิจกรรมโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของสถานศึกษาอีกทั้งช่วยดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้สนับสนุนกิจกรรมการขยายผลของการขับเคลื่อนหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมสร้างความสำเร็จรุ่นร่วงตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมต่างๆของโครงการต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่2การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 1. ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือมีอาคารสถานที่ อาดร่มรื่นและปลอดภัยเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนมีผู้รับผิดชอบปรับปรุงพัฒนาดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจนมีแผนการปฏิบัติงานโครงการงบประมาณมีศูนย์รวมข้อมูลของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษารวมถึงแผนผังแสดงแหล่งฐานเนรียนรู้ในโครงการต่างๆต,ต,ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาครูและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดูแลร,รักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ฐานการเรียนรู้หนูเดือนเพื่อนดิน 2. แหล่งเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางเหนือเป็นศูนย์ที่รวบรวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาที่มีสื่ออุปกรณ์เนื้อหาสาระองค์ความรู้ซึ่งได้รวบรวมแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษาปราดภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งแต่ละที่จะสร้างความรู้ มีบรรยากาศที่ส่งเสริมในการเรียนรู้และกิจกรรมที่เสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงและการมีจิตสำนึกที่ดีและสร้างแนวทางการปฏิบัติตนที่เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมและสถาบันหลักของชาติเช่นห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตรสอพอกอ,อำเภอวางเหนือ โคกหนองนามโมเดลบ้านจำตองศูนย์เรียนรู้หลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทานทองฟาร์มกลุ่มวิสาหากิจหอมฮักผ้าทอทุ่งฮีกลุ่มฮักทอโคกหนองนามโมเดลบ้านห้วยกันทาสุขใจฟาร์มกลุ่มวิสาหากิจชุมชนเกษตรอินทรียริมวัง 3. ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก 1. ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาผู้บริหารคณะครูนักศึกษาแกนนําขยายผลให้ความรู้ความเข้าใจในหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสถานศึกษาในเครือข่ายให้ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยให้ความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามกระบวนการเรียนรู้หลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการถอดบทเรียนและให้ความร่วมมือในการขยายผลในการจัดการศึกษาส่งผลให้สถานศึกษาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. ความสัมพันธ์กับหน่วยงานสังกัดหรือหน่วยงานภายนอกภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือได้มีการวางแผนในการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการประชาสัมพันธ์การสร้างงานการทำงานร่วมกับชุมชนการมีส่วนร่วมของการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอยู่อย่างพอเพียงร่วมสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปาภูมิปัญญาชาวบ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้โดยการทำบันทึกข้อตกลงขอความร่วมมือกับหน่วยง,งานต่างๆเช่นเกษตรอำเภอสาธารณสุขอำเภอสถานีตำรวจปราชชาวบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างองค์กรในการเรียนรู้ร่วมกันก่อให้เกิดการขับเคลื่อนหลักปัจจัยของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา จากการทำงานร่วมกับชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในด้านการส่งเสริมการศึกษาและงานการศึกษาตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือได้รับการยอมรับในการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาให้ผู้รับบริการชุมชนสังคมมีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นใน ในการนำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตพออยู่พอกินพอเพียงแบ่งปันและเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมีอย่างยั่งยืน